สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับรายวิชาการงานกับครูท็อปนะครับผม วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของงานเกษตร ความสำคัญของงานเกษตรนะครับ มนุษย์รู้จักงานเกษตรมาตั้งแต่อดีต เพราะมนุษย์นั้นใช้ประโยชน์จากพืชและสัตว์ในการดำรงชีวิต เช่น ปลูกพืชไว้เป็นอาหารและเลี้ยงสัตว์ไว้เป็นอาหารครับผม ประเภทของการเกษตรนะครับนักเรียน งานเกษตรสามารถแบ่งออกเป็น สี่ ประเภท ได้แก่ หนึ่ง การปลูก และ สอง การเลี้ยงสัตว์ สาม การประมง และ สี่ การเกษตรแบบผสมผสานครับผม การเกษตรแต่ละประเภทนะครับนักเรียนจะให้ผลผลิตทางการเกษตรที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งผลผลิตที่ได้จากการเกษตรก็จะมีดังนี้ หากนักเรียนเลี้ยงไก่ สิ่งที่นักเรียนจะได้ก็คือเนื้อไก่นะครับสองนะครับ การปลูกผักสวนครัว สิ่งที่นักเรียนจะได้ก็คือ นักเรียนจะมีผักไว้รับประทานไว้ในครอบครัว และก็จะสามารถนำไปขายได้อีกนะครับ สาม การประมง สิ่งที่นักเรียนจะได้ก็คือปลาไว้ขายและไว้รับประทานภายในครอบครัวครับ และหลังจากที่นักเรียนปลูกผักและเลี้ยงสัตว์จนมีผลผลิตเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ นักเรียนยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้างนะ นักเรียนมาดูกันเลยครับ หนึ่งนะครับ นักเรียนสามารถนำไปใช้ประกอบอาหารภายในครอบครัวได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีช่วยในการลดค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวของนักเรียนครับ และ สอง เมื่อผลผลิตของนักเรียนมีจำนวนมากเกินไป นักเรียนก็ยังสามารถที่จะนำเอาไปขายเพื่อสร้างเป็นรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัวได้ด้วยนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาเรื่องการเกษตรสำหรับวันนี้ ยังไงคุณครูท็อปก็ขอฝากการบ้านไว้สักนิดนึงนะครับ ให้นักเรียนวาดภาพงานเกษตรมาคนละหนึ่งภาพ ลงในสมุดพร้อมกับระบายสีให้สวยงาม จากนั้นอัดคลิปวิดีโอ อธิบายให้เพื่อนฟังว่าภาพที่นักเรียนวาดนั้นคือภาพการเลี้ยงสัตว์หรือการเพาะปลูก และเมื่อทำแล้วนั้นจะให้ผลผลิตอย่างไรครับผมสำหรับวันนี้รายวิชาการงานของครูท็อปก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ